เนตรนาคราชมึงตาย
อ่า
เรื่องที่สองล่าท้าชนมึงตาย
ตายแล้วเรื่องนี้อ่ะ
เรื่องที่สามไม่ตายไม่ตายเพื่อนกูจะมาเล่นทุกคนนะ
เออ
ไม่ต้องลำบากตกใจใส่กล้องเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
หัวเราะดิ เห็นป่ะเสียใจ โอ้แล้วกลับมาหัวเราะ เห็นป่ะคือคนแม่งเทพแม่งเล่นได้หมด
เห็นไหม สวัสดีครับวันนี้ผมได้รับเกียรติมาแสดงละครของช่อง7สีทีวีเพื่อคุณ
ใช่
กับค่ายนายบีเวอร์หลายคนก็คงรู้แล้วล่ะว่าโอลิเวอร์บีเวอร์เนี่ยเขาทำเป็นผู้จัดสไตล์ทำไมมึงต้องทำสไตล์แอคชั่นวะ
ผมพูดกูกับเขาได้ป่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยทำไม
เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันกูก็ได้นะ
หลังกล้องมึงก็พูดกูมึงนะ
เล่นแอคชั่นมาเยอะแล้วก็กูมานั่งคิดอยู่วันหนึ่งว่าเป็นดาราทำธุรกิจอะไรวะเฮ้ยทำบริษัทปืนไหมเพราะเมืองนอกมันมีพอทำบริษัทปืนก็เลยทำบริษัทเอฟเฟกต์
ให้เช่าปืนเพื่อถ่ายหนัง
ใช่
เออ
ได้รับอนุญาต เป็นบริษัทแรกในประเทศนี้นะ
เออ เออ
ผมชวนเพื่อนคนหนึ่ง มาหุ้น
อ่า
คือมันเนี่ยแหละ
เออ
พอธุรกิจไปได้ดีสักพัก
เออ
อีนี่เฮ้ยเพื่อนกูขอทำคนเดียวดีกว่า
เออ ทีผัวส่งอ๋อสารภาพเลย
สารภาพเลย
โอเคไม่เป็นไร
เคยขอโทษเขาด้วยเฮ้ยขอโทษนะนี่ขอโทษต่อหน้า FC ด้วย
เออ เออ คือต้องบอกก่อนนะผมกับโอลิเวอร์นี่รู้จักกันมาเกือบ
โอ้โห
25 ปีนะเล่นละครเรื่องแรกด้วยกันคือเรื่องแม่โขง
ใช่ซึ่ง
ตอนนั้นนี่ พีททองเจือเป็นพระเอก
พี่ทองเจอกับนิ้ง
กุลสตรี
ย้อนไปสักประมาณ
20-25 ปีอะละครที่เรื่องแรกทำเรื่องอะไร
เน่นาคราชอันนั้นก็ดังเลย
นี่นาคราชนี่ผมก็ได้
อ๋อนี่เขาก็เล่นเหมือนกัน
เล่นด้วย
พอเราทำปุ๊บเราก็จะเอาเพื่อนเรามาเล่นไง
เออเพราะว่าฟรีใช่ไหมจ่ายน้อยจ่ายถูกไงใช่ป่ะเอาพูดดิพูด
นะ มันก็ต้องอย่างนี้ป่ะวะเวลาเอาเพื่อนมาเล่น
เอา connection เขาเรียกเอา connection มาก่อน
ใช่ใช่
หลายคนอยากรู้ก๊อปอหลองป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเออเออ
นี่ไม่ต้องตัดกูย้ำให้เองคนละสไตล์กัน
เออ แล้วอ้าวมีคนอยากรู้ไง
เขาระเบิดภูเขาเผากระท่อมปิ้งไก่ในป่า
เออ เออ
กูระเบิดรถไฟฟ้า
โอ้มากกว่าเขา
เผาคอนโดสั่ง KFC มากินตอนแรกอ่ะจะเป็นผู้จัดอย่างเดียวด้วย
เออ เออ
ไม่ได้อยากกำกับเลย
เออเออ
พอดีเรื่องแรกมีปัญหาไงก็เลยต้องโดดลงมากำกับกลางเรื่อง
เออ ก็เปลี่ยนผู้กำกับหลายคนแล้วเกินเนี่ย
พอกำกับเสร็จ
ไม่เป็นที่ตัวมึงป่ะอารมณ์มึงหงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่แม่ง
เฮ้ยมึงอารมณ์ดีนะอารมณ์เย็นตลอดใช่ไหม
เย็นตลอดไม่มีอย่าไปแอบถ่ายตอนกูโมโหในกองถ่ายนะ
เย็นตลอดเออ อ๋อถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยผู้กำกับอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยแม่งบอกมีวอลแต่กดไม่ได้เอา แล้วให้กูทำอะไรให้กูไปซื้อวอลใหม่เหรอ
อารมณ์เย็นเขาอารมณ์เย็น
รอเอ็งแอบถ่ายพี่ไปแล้วเหรอ
แล้วทำมากี่เรื่องละ
เสาห้านี่เรื่องที่9แล้ว
เรื่องที่9แล้ว
เรื่องที่9 แล้ว
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากให้ผมเล่นทุกเรื่องแหละ
ปากพูดว่าเฮ้ยเวอร์กูเล่นกับมึงได้นะ
<laughs>
ได้สักพักพอมันมีบทบู๊มาว่าจะต้องยิง
อ้าว
เฮ้ยไอ้เวอร์กูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยกูกลับดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มันหน้า
ทำไมกูต้องเป็นตัวโกง
อย่างเงี้ยมันหน้ามาเฟียมันจะไปหน้าอะไรได้ไงล่ะเนตรนาคราชมึงตาย เรื่องที่สองล่าท้าชนมึงตาย
ตายแล้วเรื่องนี้อ่ะ
เรื่องที่สามไม่ตายไม่ตาย
บทสบายสบายสบายนะ
นิ่มๆไม่มีอะไรเลย
เออ
นี่ซ้อมบทในตัวนะ
เอาซ้อม
เห็นด่าน
เออด่าน
มึงสั่งไอ้เวอร์ลงไปดูดิ
ไอ้เวอร์มึงลงไปดูดิ
โอเคกูมองอยู่กูตัดสินใจเฮียยิงใส่ด่านแม่งเลยชักปืนยิงยิงยิงเอามือแตะกู
เออ เฮ้ย
ทำอะไรวะ
เฮ้ยมึงทำอะไรวะ
เฮ้ยกูจะยิงตำรวจตำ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 
เออ
ปั๊บมึงมอง
เออมอง
ตกใจ
ตกใจ
แค่นี้
โอ้ไม่ต้องยิงด้วย
เห็นไหมได้ลุกสักหน่อยไหม
อุ้ยสบาย
มีสองอย่างคำถามก่อนเฮ้ยมึงจะทำอะไร
เอาแค่หน้า เออมึงจะทำอะไร
ปั๊บมองไป
เฮ้ย
ตกใจ
เอ้ย
พอแค่นี้
โอ้ โหเล่นทุกเรื่องเลยเล่นทุกเรื่อง
ธรรมดาไม่ต้องเอาเพื่อนมาให้ลำบาก
เออดีมากดีอย่างเงี้ยสบายเอาแดกข้าวดีกว่าโอ้โหอันนี้คืออาหารกองถ่าย
ถูกไหมไม่มีอะไรแล้ว ใช่
นายบีเวอร์ เป็นอย่างนี้ทุกมื้อป่ะ
ตอนนี้สถานการณ์มันเป็นแบบเนี้ยนะ
แยกเลย
มันต้องแยกเป็นใครเนี่ยอย่างเงี้ย
เขียนชื่อเลย เออ
มีชื่อมึงไหมดูดิ
มีดิ
มันน่าจะต้องมีเลย
มี นี่ที่เคยมีดราม่าตัวประกอบนี่กองนี้ป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
เออนี่กินเหมือนกันดาราก็กินแบบนี้
ไม่มี แล้วที่ สำคัญกูใช้คำว่านักแสดงร่วมแต่คนส่วนใหญ่ชอบเรียกเอ็กต้า
เออ เอ็กต้าตัวประกอบ
กูกินยังไงเขาจะได้กินแบบนั้น
ผมมาหลายคิวแล้วล่ะคืออาหารเขาอะแม่ครัวเขาทำอร่อยจริงนะที่กองเนี้ย แล้วก็เขาก็ให้กินอย่างนี้จริงๆเออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครที่โอลิเวอร์ชวนมาถ่ายเนี่ยสบายใจได้อาหารเขาดีจริงเลี้ยงดีจริงแต่ค่าตัวจะน้อยหน่อยค่าตัวจะน้อยหน่อย
เออ ทำไม
ก็มึงไปหักเอาไปลงค่าอาหารหมด
นี่แหละที่กูบอกแล้วเกิดปัญหาอะไรรู้ไหมพอกับข้าวอร่อยอ้าวกับข้าวกูแม่งเปลืองอีก
เอออะไร อ้าว
อ้าวจริงแต่ว่าอันนี้พูดเล่นนะแต่แม่งเกิดขึ้นจริง
แล้วกองเขานี่แม่งกองใหญ่นะทีมงานเขาเยอะแยะเลยอย่างกับหนังอ่ะภาพยนตร์อ่ะไม่ได้กองเล็กเขาเลี้ยงคนเดียวเลี้ยงเป็นร้อยไง
ใช่เพราะว่าที่นี่ถ่ายทุกอย่างเป็นหนังหมด
เออ
ทุกอย่างหมดคำทรงคำสั่งอุปกรณ์อะไรพวกนี้
ทำไมมึงไม่ให้กูไปเล่นหนังรักมั้งวะ love scene
เวลามึงถามอะไรแบบเนี้ยเหมือนเวลากูใช้โทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
มึงไม่ฟัง
ไอ้หมอมอยู่ไหนวะ
มึงไม่ฟังสักหน่อยวะ
มาโทรไปแม่งก็ไม่รับคล้ายๆกันเลย
ไม่เป็นไรเอาแค่กูสบายมาเล่นแล้วก็นั่งเฉย
เพื่อนกูที่มาเล่นทุกคนนะ
ๆเออ
ไม่ต้องลำบาก
จริงเหรอ
ไม่ตายถึงมีภาคสองเพื่อนได้เล่นต่อ
อืม
ยิงอยู่เดียวเพื่อนมาตาย
อืม
บ้าเปล่าอย่างนั้นอย่าเป็นเพื่อนเลยจริง
สองเรื่องนะสองเรื่องนะ
เรื่องที่หนึ่งตายเรื่องสองตายถ้าเรื่องสามเอามึงมาตายอยากคบกูเป็นเพื่อนดีกว่า
ใช่ โอเค เรื่องหน้าให้เล่นด้วยไหม
ให้เล่น
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
อุ๊บไว้ก่อนกูเน้น acting
แน่
เพราะว่ามึง acting ขั้นเทพ
เฮ้ย
ตกใจใส่กล้องดิเฮ้ย
เฮ้ย
หัวเราะดิ เห็นป่ะเสียใจ โอ้แล้วกลับมาหัวเราะ เห็นป่ะคือคนแม่งเทพแม่งเล่นได้หมด
เห็นไหมต้องไม่ตายนะ
ไอ้เหี้ย ของคุณภาพ
เออ
กูต้องเก็บไว้ดิ
อืม
เนี่ยแหละ
อืม
การที่มันรู้จักผู้จัดเป็นการส่วนตัวมันก็ได้ option อะไรเยอะ
อืม
มึงดูว่าชีวิตเนี้ยมึงกับกูจะนั่ง กินอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
รถก็ดีนะรถมึงเจ๋งนะกูเห็นมึงออก
พัดลมด้วยพัด
เดี๋ยว
ลมไร้สาย
แม่งงานเท่าไหร่วะเนี่ย
2,300
2,300
อืม ซื้อได้ที่เพจตามใจปรารถนากูขายเอง
หมายถึงว่านี่มึงเป็นคนขายเอง
ใช่
2,300ไม่มีดีอะไรวะเอาตรงเลยขอถามหน่อย
อ้าวมึงมีปลั๊กไหมล่ะ
ไม่มี
กันฝนแต่ไม่กันน้ำ
เหี้ยอะไรวะกันฝนไม่กันน้ำ
อ้าวเวลามึงฝนตกอ่ะมันไม่เป็นไรแต่ถ้ามึงไปโยนลงน้ำก็พังไง
หนึ่งอันนี่มันอยู่ได้กี่นาทีกี่ชั่วโมง
โอ้อยู่ได้ทั้งวัน
หมายถึงเปิดอย่างเงี้ยเหรอ 2,300 โอเควะ
กับข้าวกองเขาเนี่ยอร่อยมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเนี่ยกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอไปทำงานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำละครช่อง7สีเรื่องเสาห้ากันนะวันนี้ฉากสบายๆโอ้ยหม่อมชอบนะไป แดกเสร็จแล้วไปทำงานดีกว่า สบายเนี่ยเป็นเพื่อนผู้กำกับถึงมาถ่ายในป่ายังไงก็เนี่ยเขาก็ให้เราอยู่สบายไม่ต้องทำอะไรเยอะเล่นเนี่ยเดี๋ยวเล่นทุกเรื่องเลยนายบีเวอร์เนี่ย
เดี๋ยวนั่งเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร
มันเป็นเพื่อนผู้จัดไอ้เหี้ยมึงให้กูทำอะไรเยอะไม่ได้หรอกเนี่ยถ่ายในป่าแต่ว่า
นั่งนิ่งๆเลยถ้าตกใจดิตกใจดิ
เฮ้ย
โอเคแค่นี้พอ
ง่าย
อย่าคิดเยอะ
ดีแล้ว
นะ
ดีมาก เฮ้ยผมไม่เล่น action นะ ผมไม่เล่น action
อันนี้ของพี่
ไม่ผมไม่เล่น action ผมคุยผู้จัดแล้ว
เอาเหรอ
ไม่ผมไม่เล่น
คราวนี้อย่างนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมมี
เฮ้ยไอเรื่องนี้มีหมอสุนินเล่นด้วยเหรอ
อะไร
มึงอะไอหมอเนี่ย
นี่หมอเหรอ
เนี่ยหมอสุนินอะ
ถึงผมจะทำฟันนะผมก็โย่โย่ในอเมริกัน
โอ้
ไปได้ไงวะเนี่ย
เอาหมอสุนินมาเล่นเลยเหรอวะ
โอ้ยไม่อยากทำฟันอยากจะฟันอย่างเดียวได้ไหม
โอ้ย
โย่โย่อย่างเดียวได้ไหมโย่โย่อะ
เฮ้ยซับหน้าหน่อยดิโอ้ ไม่ใช่เพียงแค่ซับแต่กูต้องการให้อุณหภูมิรอบตัวที่การถ่ายทำของมึงอ่ะ
อะไรเข้ามาทำไม
อันนี้ลูกน้องมึงยิงกับ
อ๋อ
กระลงกง
กูไม่จับนะกูไม่จับเนี่ยน้องพี่ไม่จับน้องอย่ามา
ไม่จับไม่จับ โอเค
เล่นอะไรพวกนี้ไม่ได้คุณไม่เล่นผมไม่เล่นหนังแอคชั่นคุณก็รู้
เอาพี่จีมาโย่โย่เหรอ
โย่เหี้ยอะไรล่ะโย่เหี้ยอะไรล่ะ
ซับหัวซับแก้มซับคอ
เนี่ยเป็นเพื่อนกับผู้จัดมันดีอย่างเงี้ยดูดิ
พ็อปอยู่ไหนพ็อป
โอ้คนอื่นยืนตากแดดหัวแดงเลยกูนี่สบายสุดแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวนั่งเฉยๆไม่ต้องพูดอะไรวันนี้เสร็จแล้วถ่ายหนึ่งวันเสร็จโอ้โหฮะมีสาวๆมาใส่เสื้อให้อีก โอ้ย วันนี้เนี่ยมึงเอ้ย แม่งดาราฮอลลีวูดก็สู้กูไม่ได้หรอก
ชอบหน้านี้จัง
ง่ายเหี้ยง่าย ดูดิมาทั้งวันเนี่ยเล่นแค่นี้
ง่ายๆเห็นไหม นั่งแล้วจอดจอดแล้วมองมองแล้วรู้สึกรู้สึกแล้วตกใจตกใจเสร็จเฮ้ยแล้วมาเฮ้ย
เฮ้ย
แค่นี้มึงก็หมดละ
โอ้โห ง่ายชิบหาย
ไอ้หม่อมมันไม่รู้หรอกมันคิดว่ามันอาจจะได้นั่งเฉยๆนี่ผมจะระเบิดแม่งให้เป็นจุนเลยเอาให้แม่งแบบว่าทั้งรถทั้งคนน่ะ
ใครเอานาฬิกามาเนี่ย โอ้ มีคนเอานาฬิกามาด้วยแสดงว่ามีคนมาสาย
ไม้เอกที่อยู่เหนือมอม้ามันน่ะที่เขียนว่าหม่อมอ่ะยังหาไม่เจอเลยอย่าว่าถอถุงนอนหนูแม่นอากาศเลยไม้เอกยังไม่มีซากด้วยซ้ำ
วันนี้สบายจริงเว้ย ดูสิ ดูดินี่ดาราก็ยังไม่ได้เลยกูได้คนเดียว
ข้าสอนให้เดืองฟังยาคอบ
เรื่องที่หนึ่งตายเรื่องสองตายถ้าเรื่องสามเอามึงมาตายอยากคบกูเป็นเพื่อนดีกว่าอยากคบกูเป็นเพื่อนดีกว่า
ไอ้สัตว์
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมีจะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมแพ้และดีกว่าแดกไม่เป็นจะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับแดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก